ชุมชนเล็กๆแห่งตำบลสันกลางอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้มัสยิดดารุลบิรเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและพลังศรัทธา งานรวมน้ำใจสู่มัสยิดคือกิจกรรมที่สะท้อนความร่วมแรงร่วมใจ ของพี่น้องทั้งในและนอกชุมชน เพื่อสืบสานภารกิจแห่งศาสนา และสร้างสรรค์สังคมอันอบอุ่นด้วยน้ำใจและเอกภาพ นายเลิศชัยคำว่าที่อิหม่ามมัสยิดดารุลบิรในฐานะประธานจัดงาน กล่าวการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นการต่อยอดโครงการต่างๆของมัสยิดทั้งในด้านศาสนาและการศึกษาสังคมเพื่อให้มัสยิดเป็นศูนย์กลางแห่งความรู้ความศรัทธาและการพัฒนาชีวิตของสัปบุรุษอย่างยั่งยืน
โครงการต่างๆของเราที่มีการดำเนินการจัดการมาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานั้น เรามีโครงการกองทุนเงินยืมแบบปราศจากดอกเบี้ย ก็อัลฮัมดุลิลละห์ดำเนินการมาได้ 4 ปี มีการหมุนเวียนเงินให้พี่น้องหยิบยืมไปประมาณ 1 ล้านบาท จากงบของการ ดำเนินการของเราขั้นแรกมี 100,000 บาท ก็อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณต่อพี่น้องที่ร่วมสนับสนุนให้โครงการนี้ได้เติบโตขึ้นมา และหวังว่าโครงการนี้จะได้รับการสานต่อในส่วนของการจัดงานครั้งนี้อีกประมาณ 50,000 บาท เพื่อให้มีการหยิบยืมได้มากกว่า 5,000 7,000 และเป็น 1 บาทในโอกาสต่อไป
ในพิธีเปิดนายอนันต์ ปัญญาวีรองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวชื่นชมการทำงานของคณะกรรมการมัสยิดว่าแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำแต่มัสยิดต้องดำรงอยู่ในฐานะศูนย์กลางแห่งศรัทธาและความร่วมมือของชุมชนพร้อมยืนยันว่าโครงการของมัสยิดดารุลบิรจะเป็นต้นแบบให้กับมัสยิดอื่นๆในจังหวัดได้เรียนรู้และพัฒนาไปด้วยกันภายในงานเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความอบอุ่นทั้งร้านค้าชุมชนที่นำอาหารสินค้ามาจำหน่ายและบูธจากธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยสาขาช้างเผือกที่ร่วมสนับสนุนกิจกรรม
สำหรับธนาคารอิสลามนะคะสาขาถนนช้างเผือกเชียงใหม่วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะคะได้มาร่วมออกบูธ เพื่อสนับสนุนให้สัปบุรุษนะคะมัสยิดดารุลบินนะคะรักกันออมนะคะซึ่งในส่วนของธนาคารอิสลามเองก็ได้ติดป้ายได้มีป้ายนะคะเชิญชวนให้ทางสัปบุรุษนะคะที่มาเยี่ยมงานได้ร่วมบริจาคให้กับมัสยิดดารุลบินเช่นกันนะคะธนาคารอิสลามเองนะคะก็ อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะก็คือตอนนี้มีเงินฝาก iBank Electronic นะคะที่สามารถเปิดบัญชีผ่านแอปเป๋าตังได้ง่ายๆเลยนะคะซึ่งผลตอบแทนตอนนี้นะคะก็สูงสุดเลยค่ะอยู่ที่ 2.2 นะคะถ้ายังไงก็ฝากแนะนำตัว iBank eSaving ตัวนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
งานรวมน้ำใจสู่มัสยิดในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงงานหารายได้เท่านั้นแต่เป็นเวทีแห่งความรักความสามัคคีและเอกภาพของพี่น้องมุสลิมในเชียงใหม่ที่สะท้อนคำสอนทางกุรอานที่ว่า แท้จริงบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเป็นพี่น้องกัน
ครับท่านพี่น้องผู้เกียรติทั้งหลายครับวันนี้ เราจะเห็นจากบรรยากาศนะครับพี่น้องมุสลิม มาร่วมงานรวมน้ำใจสู่ดารุลบิร มัสยิดนี้ชื่อดีนะครับดารุนบิรแปลว่าบ้านแห่งความดีเพราะฉะนั้นที่มาทั้งหลายนี่ก็มาร่วมกันเพราะฉะนั้นมันก็คือความหลากหลายยึดหลักว่า มุสลิมทุกคนเป็นพี่น้องกันช่วยเหลือกันไม่ว่างานใดนะครับใครก็สนับสนุนไม่ว่าจะด้วยการบริจาคหรือแม้กระทั่งการซื้ออาหารทั้งหลายในแต่ละคนก็ถือนะครับผมเองก็เต็มหมดเลยครับเนาะแล้วเงินทั้งหมดเนี่ยก็จะเข้ามัสยิดแล้วก็จะเป็นสวาผลบุญนะครับฝากพี่น้องทุกท่านนะครับงานที่ไหนก็ไปร่วมอินชาอัลลอฮ์นำเขามีความคึกคืนนะครับขออัลเลาะห์ตอบแทนความดีทุกท่านนะครับ
ฮัมดุลิลละห์นะครับในงานวันนี้เรามาร่วมแรงร่วมใจ เพื่อใช้ในกิจกรรมของมัสยิดดารุลบิรสันกำแพง เชียงใหม่ของเรานะครับ วันนี้เราไก่ทอด บังดุลหรือว่าไก่ทอดบ่อสร้างที่ใครๆก็รู้จักนะครับ ได้มา ร่วมการสนับสนุนในครั้งนี้ เพื่อเป็นสีสันให้กับมัสยิดและร้านค้าทั่วๆไปครับผม
ในกลุ่มครับวันนี้ก็เป็นวันรวมน้ำใจ มัสยิดดารุลบิรนะครับก็ รู้สึกว่าคนนักอยู่นะครับ วันนี้ก็มาช่วยออกร้านเนาะในนาม อะไรกับสับปะรดสัมปะคอยนะครับก็มาขายน้ำสมุนไพรครับผม
ครับผมวสันต์นะครับเป็นตัวแทนจากมัสยิดลำพูนวันนี้ก็มาร่วมออกร้านขาย ข้าวเนื้อแดงนะครับเพื่อหารายได้ให้กับมัสยิด ดารุนบินที่เชียงใหม่ก็ลำพูนเรามีนโยบายอยู่แล้วครับที่จะสานสัมพันธ์กับมัสยิดต่างๆในเชียงใหม่นอกจากงานนี้แล้วงานต่อไปเราก็จะมีที่เราจะไปออกก็จะมีของ มัสยิดอัตตักวาเนาะครับแล้วก็จะมีมัสยิดหนองแบนอีกที่เราจะได้ไปวันนี้ก็ ดีใจครับมีคนมาช่วยอุดหนุนเพื่อจะหารายได้ให้กับมัสยิดดารุนบินซึ่งมีอิหมัมไฟแรงคนใหม่นะครับครับผม
ในนามของคณะกรรมการจัดงานรวมน้ำใจสู่ดารุวิทย์วันนี้รู้สึกขอบคุณพี่น้องมุสลิมเป็นอย่างมากหลายภาคส่วนองค์กรชุมชนต่างๆได้มาร่วมงานครั้งนี้อย่างมากมายในการที่จะสานต่อโครงการกิจกรรมต่างๆของมัสยิดดารุวิทย์ของเราวันนี้ก็ขอขอบคุณต่อรัศลาขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้
แน่นอนว่าเมื่อหัวใจของผู้ศรัทธาเชื่อมโยงกันด้วยความรักในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชุมชนย่อมเข้มแข็ง สังคมย่อมร่มเย็น และมัสยิดดารุลบิรจะยังคงยืนหยัดเป็นศูนย์กลางแห่งน้ำใจที่หล่อหลอมผู้คนด้วยศรัทธาและความสามัคคีงดงามเหนือกาลเวลาต่อไป ชุมพลศรีสมบัติรายงาน